โอ้ยได้มาแล้วทุเรียน
ได้มาแล้วพี่
โอ้โห
ทำไมช่วงนี้ทุเรียนมันดูแพงจังเลยพี่
ไม่แพงมั้งลูกเนี้ยเท่าไหร่เนี่ย
โอ้ลูกนี้นะผมได้มาเกือบ500อ่ะ
เกือบ500
ใช่พี่
โอ้ยไม่แพงหรอกทุเรียนดูแลรักษายาก
อ๋อจริงเหรอพี่แล้วมันมีการดูแลรักษายังไงครับพี่
เอางี้เดี๋ยววันนี้นะพี่เข้าสวนทุเรียนพอดี
ครับพี่
เดี๋ยวพี่จะพาน้องมดไปดูทุเรียนกันว่าดูแลยังไง
ได้ครับผม
เนี่ยสวนนี้เด็ดเลย จะรู้เลยทุเรียนเนี่ยมันไม่แพงอย่างที่โมดคิดแน่นอนนี่สวนนี้เขาดูแลรักษาดีมากสวนเขาสวย เผื่อโมดอยากจะปลูกทุเรียน โอ้สวัสดีครับพี่ชาติ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โห วันนี้ผมพาน้องมาดูสวนหน่อยพี่
ครับผม
เพิ่นเขาอยากปลูกทุเรียนพี่
สวัสดีครับผมนายสุชาติคงรอดครับประธานแปลงใหญ่ทุเรียนอำเภอคีรีรัฐนิคม
ทุเรียนเนี่ยมันปลูกยากไหมพี่
ถ้าถามว่าปลูกยากไหมมันก็ยากอยู่แต่ถ้าเข้าใจมันก็ไม่ยาก
อ๋อ
วันนี้ก็เลยอยากจะให้พี่ชาติมาแนะนำหน่อยครับ
ครับ
การดูแลรักษาอะไรครับ
ครับ
โอ้ใบสวยมากพี่ช่วงแรกๆนี่ดูแลยังไงครับเนี่ย
6 ปี6 ปีเนี่ยปีนี้ทำสารปีที่3นะเริ่มการทำสวนทุเรียนเนี่ย
อืม ครับ
พอเก็บลูกเสร็จเนี่ยเราก็ต้องบำรุงต้น เพื่อที่ทำใบชุดต่อไป
อืม ครับพี่
พี่จะเอาลูกปีข้างหน้า
อืม
ครับแปลงนี้ตัดลูกเสร็จเราก็ใส่สูตร เสมอไปเลยเพื่อที่จะทำยอดมันขึ้นมา
อ๋อ
พร้อมกับปุ๋ยอินทรีย์ไปด้วย
ครับเสมอนี่พี่ใช้สูตรไหนพี่ชาติ
เสมอก็มันมีทั้งมันมี15ก็มี 19 ก็มีครับมันไม่มีหลายบริษัท
19 ก็มีอ๋อใช้ อ๋อ
อย่างแปลงนี้ก่อนที่จะลงสารนะ
ครับ ครับ
เราเติม8 24ไปก่อนนะอาทิตย์หนึ่งหรือ10 วันอย่างน้อย
แล้วต้นหนึ่งเนี่ยพี่ใช้กี่โลครับพี่
ครับ แปลงนี้ใช้2 กิโลรอบแรก
รอบแรก
ครับใช้2 กิโลเสร็จแล้วก็ได้10 วันหรือ7 วันใบเราโอเคแล้วเราก็ลงสารเลยพอลงสารเสร็จเนี่ยประมาณสัก10 วัน
ครับผม
ก็ตามด้วย8 24อีกครั้งหนึ่ง
แล้วหลังจากตัวสูตร8 24แล้วนะครับ
ครับ
ก่อน8 24เนี่ยจะเป็นช่วงไหนครับ
ก่อน8 24 แต่ก่อนลงสารน่ะ
ครับ ครับผม
ครับ
ก่อนลงสารเราก็ใช้สูตรเสมออย่างที่ทำยอดอย่างที่บอกครับ
ก่อนลงสาร
อ๋ออัตราการใช้อะพี่เท่ากันไหม
อัตราการใช้ก็ผมใส่ปุ๋ยดูอาการ2 โลบ้างโลครึ่งบ้างอะไรแบบนี้ตอนนี้ณวันนี้หลังจากเติม8 24ไป2 ครั้งครั้งหนึ่งเติมไป10 วันแล้วลงสารเสร็จ10 วันเติมใหม่ๆ ฟอร์มดอกขนาดฝนตกอยู่ 4-5 วันแล้วฟอร์มดอกยังมาเลยนี่ตาดอกเริ่มแตก
อ๋อ
นี่ฟอร์มดอกเริ่มมาแล้วอันนี้ใช้8 24
ครับแล้วผมสงสัยครับพี่ชาติไอตัวแขนงเนี่ยมันมีไว้ทำไมครับต้องแต่งไหมครับ
ครับแขนงนี้เป็นสิ่งที่บางท่านนะเขาชอบแต่งทิ้ง
ใช่
แต่ที่นี่ผมอยากจะฝากกลุ่มที่ทำทวายทั้งหลาย
อ๋อ
ไอ้พวกนี้ถ้าเกิดฝนตกอ่ะมันจะเป็นตัวที่จะดึงไม่ให้ไนโตรเจนมันขึ้น
อ๋อ
ไม่ให้เอ็นขึ้น และทีนี้พอเอ็นไม่ขึ้นอ่ะแขนงเนี่ยมันถ้าเราเก็บไว้แบบนี้มันช่วยสะสมอาหารมาไว้ในท้องกิ่งการดึงอาหารเอามาไว้ในท้องกิ่งการทำดอกจะให้กว่า
อืม อ๋อง่ายกว่า
ครับถ้าเราแต่งพวกนี้หมดอ่ะตามธรรมชาติทุเรียนอ่ะพอตัดแขนงออกปุ๊บมันจะแตกใหม่ตัด1แตก3หรือถึงแตก5 ทีนี้มันก็ดึงอาหารออกมากินเพื่อให้ใบมันแก่
อ๋อ อืม
แต่พอใบแก่เสร็จแล้วมันไม่ต่อยอดเลยแขนง
ครับ
อันนี้คือส่วนดีที่เนี่ยถ้าถามว่ามันอาจจะเป็นเหมือนคนอื่นในสวนในแขนงเต็มทุกต้นแต่เนี่ยถ้าสมมติถ้าเราตัดแขนงนี้นะก่อนหน้านี้ฝนตกแบบนี้ดอกนี้จะฝ่อหมดเพราะว่ายอดมันจะมาเอ็นจะขึ้น
อืม เอ็นจะขึ้นมันจะมาแตกไอ้แขนงนี้ใหม่
ครับ ครับผม
อ๋อครับ
อ๋อถือว่าเป็นความรู้ใหม่ของผมเลยครับผม
ใช่แล้วโมดได้รู้แล้วว่าจะไปปลูกทุเรียนยังไง
ชาติครับและหลังจาก8 24 24นะครับ
ครับ
จะเป็นสูตรไหนครับอยู่ในช่วงไหนต่อครับ
ถ้าดอกมาใช่ไหม
ครับผม
ครับ
ผมก็ลงลึกหน่อยนึงก็ต้องตัดแขนงทิ้ง
อ๋อ
อืม
ครับ
ช่วงพอดอกเริ่มออกใช่ไหมครับก็ตัดแขนงทิ้งหมด
พอเริ่มเป็นไข่ปลาตะปู
ไข่ปลาตา
ครับ เราแต่งแขนงทิ้งเลยเพื่อดึงดอกให้มันออกมาพร้อมกันพอดอกบาน
อืม ครับ
ผมอยากจะแนะนำให้ใส่13 31
อ๋อของสิงห์
ครับ
อ๋อ
อัศวินใช่ไหมครับ
ครับเพราะว่าถ้าสมมติว่ามันเป็นหางแย้หางแย้เนี่ยมันสามารถที่จะดึงลูกยาวพอลูกยาวเนี่ยการขยายพูต่อไปมันจะขยายให้
อืม อ๋อลูกมันจะกลม
เราต้องดึง
ลูกมันจะกลมแต่ถ้าลูกเราไม่ยาว
สวย อ๋อ ครับ
พอขยายมันจะขยายยาก
ครับเราต้องฟอร์ม
อืม
ต้อง
ลูกให้ยาวมาก่อน
ฟอร์มลูกก็ยาวครับก็ต้องสูตร13
ครับผม
31
หลังจากห่างแย้ไปก็จะเป็นช่วงไหนแล้วก็ใส่สูตรอะไรครับผม
ครับหลังจากหางแย้นี่เดี๋ยวผมให้ลึกอีกนิดนึงทั่วไข่ไก่ก็อายุประมาณสัก30
ครับ
วัน
ครับผม
เราต้องแต่งทิ้งแล้วต้องแต่งให้เร็วด้วยแต่งลูกถ้าไม่แต่งลูกเนี่ยมันจะทำให้ลูกมันเยอะแล้วอีกอย่างหนึ่งมันจะแย่งอาหาร
แล้วมันไปแย่งอาหาร
แล้วต้นขนาดเนี้ยพี่ไว้สักกี่ลูกครับ
ต้นนี้ไว้สัก 40-50 ได้โดยประมาณ
ประมาณ 40-50 ลูก
อ๋อ 40-50 ลูก
ครับ 40-50 ลูกแล้วเราก็แต่งวางตำแหน่งเลยครับช่วงไข่ไก่เนี่ยประมาณ30
เลยครับ
วันแล้วก็หลังจากนั้นประมาณ45 วันเนี่ยเราต้องเติมด้วย15 5 20เพื่อขยายพูแล้ว
อ๋อจะใส่ปุ๋ย
ขยายภูให้มัน
ครับขยายลูกแล้ว
สร้างเนื้อขยายพู
ครับ
ใช่
แล้วใส่ประมาณกี่รอบได้ครับก่อนที่ว่าจะเก็บเกี่ยวผลผลิตเนี่ย
ผมจะเน้นใส่ทีน้อยๆแต่
ครับ
อ๋อแต่ใส่บ่อย
ใส่บ่อยๆ
อ๋อ
อย่างต้นขนาดนี้ก็ประมาณถ้าดูสภาพถ้าต้นนี้มันติด50ผมก็ใส่สักกิโลนึง
อ๋อครับ
อ๋อ
แต่ประมาณสัก10 วันครั้งเพราะส่วนมากใส่ปุ๋ยพวกนี้ผมจะจัดการเองหมดจะไม่ใช้คนงาน
ดูจำนวนผลผลิตด้วย คือเราได้ดูแต่ละต้นไปด้วยว่า
ครับครับการหว่านปุ๋ยผมแนะนำหน่อยนึงก็คือไม่ต้องขึ้นไปบนกระบุกแล้วเพราะรากมันมาอยู่นี่แล้ว
อ๋อ
ครับ
อืม
รอบทรงพุ่ม
แล้วปุ๋ย ใช่ปุ๋ยพยายามหว่านให้กระจายเพราะปุ๋ย1เม็ดเนี่ยมันละลายได้ประมาณ1
อ๋อ
นิ้ว หรือ
อ๋อ
อืม
2 เซนครึ่งถ้าเราไปเอาไปไว้เป็นกองมันก็ได้แต่ตรงนั้น
คือแค่
ตรงนั้น
แล้วก็กระ
พยายามหว่านให้กระจายที่สุด
จายที่สุดครับ
อืม
ครับ
ข้อดีของการทำกระปุกเนี่ย
อ่า
เอาพื้นที่ตรงนี้ก่อนมันเป็นพื้นที่ที่ลุ่มแล้วผมก็
น้ำท่วมถึง
มันแค่น้ำป่ามา
ถึงไหมพี่
อ๋อ
แวบนึงเงี้ยเหรอ
แวบหนึ่งมันก็หายไปแต่อย่างน้อยการทำกระปุกเนี่ยเวลาเราจะเอาดอกทุเรียนมันจะทำง่ายกว่า
แป๊บนึง อ๋อ
เราตัดเสร็จเรากวาดหญ้าหมด
กวาดลง
ครับและทีนี้ช่วงนี้มันจะแห้ง ครับและพอดินมันแห้งนะการมันจะออกดอกง่ายกว่าด้วยการที่เราลงสารเพคโคไปด้วยใส่ปุ๋ย8 24 24ไปด้วยเนี่ย
ครับผม
ครับมันจะทำให้ดินมันแห้งแล้วก็การออกดอกจะให้ครับและอีกอย่างหนึ่งอ่ะ ถ้าเกิดน้ำแช่ขนาดนี้
ครับ
ยังมีอากาศบนนี้อยู่ มันจะไม่ตายทุเรียนนะครับ
อ่า ครับผม
ไอ้กระปุกเนี่ยพี่มันกว้างเท่าไหร่ครับกว้างกับ
ก็โดยประมาณนะเส้นผ่าศูนย์กลางมัน4 เมตรครับอย่างหัวสปริงเกอร์นี่ก็2
ครับ
เมตร
ก็ไว้ตรงนู้น2 เมตร2 เมตรมันก็จะเหวี่ยงพอดีเลยใช่ไหมครับพี่ความสูงนะพี่ความสูง
ครับครับจะเวียง ผมดูตามสภาพพื้นที่
อ๋อ
ที่ลาดชันก็สัก20 เซน30 เซน50 เซนก็ได้แต่ตรงนี้เป็นเม็ดเพราะที่แฉะน้ำ
ในเรื่องของระบบน้ำในสวนนะครับพี่สุชาติให้เป็นยังไงครับ
ระบบน้ำ
ในช่วงแต่ละช่วงอะครับผม
ย้อนกลับไปก่อนทำดอกอีกหน่อยนึง
ครับผม
ครับการที่เราจะ ให้น้ำทุเรียนเนี่ย
ครับผม
ก่อนทำดอกเราต้องงดน้ำทุเรียน
อ๋องดน้ำทุเรียนเลยนะครับ
งดน้ำทุเรียนเพื่อให้ดินมันแห้ง
ครับพี่
และทุเรียนมันจะเครียด
เครียด
เขียด
เครียดครับพอความเครียดมันจะทำให้ทุเรียนออกดอกให้ครับและอีกอย่างหนึ่ง
เหมือนว่ากูจะตายอย่างเนี้ย
ครับพอเราเติมด้วย8
<laughs>
24พวกนี้
อ่า
มันจะเป็นตัวที่จะกระตุ้นให้มันออกดอกให้
ครับ เหมือนมีอาหารเข้ามาแล้ว
ใช่ครับ
เราก็
แล้วบางทีถ้าสมมติว่าอากาศมันไม่เอื้อมหน่วยเราก็
กินอาหารต่อ
กระแทกน้ำไปครั้งหนึ่ง
อ่าครับผม
พอกระแทกน้ำแล้วก็ปุ๋ยมันละลาย
ครับ
ละลายเนี่ยดินมันจะเค็มอะไรทีนี้
ครับผม
การโอกาสจะออกดอกมันจะให้กว่าอีก
ครับผม
นั่นคือเป็นเทคนิคในการเอาดอกครับ
ครับ โอ้โหมันดูสวยมากเลยพี่ระยะปลูกนี่ประมาณเท่าไหร่ครับ
แปลงนี้
ครับผม
ผมปลูก9 คูณ 10
9 คูณ 10
9 คูณ 10
เพราะด้วยความปกติต้องปลูก10 คูณ 10ใช่ไหมระยะห่างตรงนี้ถ้าผมปลูก10 คูณ 10ผมจะหายทุเรียนไปต้นหนึ่ง
อ๋อ
แต่
อ๋อ
ในริมแดงอะครับ
ถ้าปลูก9 เนี่ยเราจะได้เพิ่มมาอีก1ต้น
อ๋อ
อ๋อ
แต่ช่วงอกเนี่ยช่วงห่างเนี่ยมันจะยัง 10ครับ
ช่วงห่างก็คือจะ 10
10 ครับผมทำคนเดียวทั้งแปลงนี้เลย
โอ
โอ้
ครับทุเรียน 218 ต้น
้ดูแลคนเดียว
ดูแลคนเดียวเหรอพี่
ครับทำคนเดียวเลยคนงานไม่เกี่ยว คนงานแค่ตัดหญ้าบนกระปุกให้
ครับผม
ส่วนนี้ก็ผมใช้รถตัดหญ้า
ที่เหลือการจัดการใส่ปุ๋ยตัดหญ้าอะไรคืออยู่ที่พี่
ครับ ทำเองหมดเลย
พี่ชาติทำตัวเองหมด
ครับเพราะว่าผมอยากจะ
สุดยอด
ทำให้รู้ว่าเราเครื่องจักรมันสามารถที่เอามาทำงานได้แทนคนได้เยอะ
โอ้ก็เหนื่อยไหมพี่นะ
ก็เหนื่อยแต่ว่ามันก็เราใช้เครื่องจักร
รอบที่แล้วนะครับผลผลิตเนี่ยได้อยู่ประมาณเท่าไหร่ครับ
แปลงเนี้ยพี่
ผลที่แล้วแปลงนี้
ครับผม
ก็ได้ไม่เยอะเท่าไหร่เพราะว่ามันผ่าฝนมา
อ๋อ
ช่วงลูกประมาณสัก90 วันเนี่ยน้ำท่วมหมดเลยวันนี้
โอ้
แล้วมันกินน้ำเข้าไปแล้วร่วงเยอะแต่ดีก็เราได้ราคามาช่วย220
ครับ โอ้ได้220เลย
ครับ
เป็นไงแพงไหมวาน
โอ้สุดยอดเลยครับ
อ๋อ
เรียนถวายเนาะ
ไม่เอาอ่ะไม่ต้องบ่นนะว่าแพงเมื่อวาน
ครับผมไม่บ่นแล้วครับ
เออห้ามบ่น
ดูจากการจัดการแล้วโอ้ยากมากครับกว่าจะได้เนี่ยทุเรียนมาแต่ละลูกครับผม
เห็นไหมเห็นไหมพี่บอกแล้วมันไม่แพง
ครับ
สำหรับน้ำเนี่ยเมื่อก่อนน่ะผมจะทำเป็นโซน ทำไมตู้ควบคุมมันต้องมีเยอะ
อืมครับ
พอทำเป็นโซนเนี่ยเมื่อก่อนก็จากประสบการณ์เราทำอยู่ทุกปีทุกปี
อืม
ผมรื้อทิ้งหมดและทีเนี้ยตรงนี้เปิดครั้งเดียวหมดเลย
แล้วควบคุมด้วยอะไรพี่
แล้วควบคุมผ่านโทรศัพท์มือถือทั้งหมด
โทรศัพท์มือถือ
ครับ
สมาร์ทโฟน
นี่ยะ ต้องขอบคุณพี่ชาติมากนะครับที่มาแนะนำน้องผมนะครับ
ครับผมครับ ครับผม
ผมในเรื่องของการดูแลรักษา
ครับ
ครับผม
การใส่ปุ๋ย
ครับ
แล้วก็การจัดการทุกอย่างในสวนนะครับผม
ใช่
วันนี้ได้ความรู้เยอะเลยครับผม
การให้น้ำด้วยน้องต้องขอบคุณพี่ชาติมากนะครับวันนี้
ครับ
ครับครับ
ที่เป็นวิทยากรให้นะครับขอบคุณมากครับพี่สวัสดีครับ
ครับผมครับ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 สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ปุ๋ยสิงห์อัศวินปุ๋ยอัจฉริยะรู้ใจใช้ได้ทุกพืช
เป็นไงน้องกว่าจะได้มาทุเรียนแต่ละลูก
มันไม่ง่ายเลยครับพี่ เพราะว่าเนี่ยต้องมีการดูแลรักษาที่ดี
ใช่
เกษตรกรต้องมีการใส่ปุ๋ยที่ดีดูแลที่ดีครับก็จะได้เนี่ยแบบนี้ครับไม่บ่นแพงเลยครับ
โอ้ ไม่บ่นแพงกินเลยไหม
กินเลยแล้วกัน
เอ้ยจัดการเลย น้องเด็กนะครับโอ้ยอร่อยจริงพี่อร่อยจริงครับผู้ชม
กล้าคุมราคาครับ ครับผม